สวัสดีค่ะ วิดีโอนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาพาทำเหรียญโปรยทานมังคุดนะคะ เปิดฝาได้แบบนี้ เดี๋ยวไปดูวิธีทำกันค่ะสวัสดีค่ะ วิดีโอนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาพาทำตัวมังคุดแบบนี้นะคะ วิธีการทำของเราเราจะใช้เป็นตัวลวดสีสองสีนะคะ อันนี้เราจะใช้เป็นสีม่วง แล้วก็ตัวขั้วแบบนี้ ตัวลูกของเขานี่เราจะใช้ทั้งหมดห้าเส้นนะคะ ห้าเส้น แล้วส่วนของตัวขั้วตรงนี้ เราก็จะใช้หนึ่งเส้นนะคะ วิธีการทำเราจะหยิบมาหนึ่งเส้นนะคะ แล้วก็พับทบครึ่ง แบบนี้ แล้วก็ตัดนะคะ ตัดครึ่ง นี่แบบนี้ ส่วนอีกสี่เส้นที่เหลือ เราก็จะแบ่งสามนะคะ แบ่งเขาให้ได้สาม อันนี้ปูจะกะกะเอานะคะ ก็ประมาณนี้ แล้วก็ตัด ประมาณนี้ค่ะ เราจะใช้ตัวนี้ เอามาเป็นแกนนะคะ แล้วก็เอาเส้นสั้นมา พับทบครึ่งค่ะ ครึ่งแบบนี้ ครึ่งแบบนี้นะคะ ทีนี้เราจะเอาฝั่งทางด้านนี้ไว้ด้านล่าง แล้วก็เอาฝั่งด้านนี้นะคะ ไว้ด้านบน เริ่มจากฝั่งนี้กันได้ค่ะ เราจะเหลือไว้นิดนึงนะคะ เราก็เอาวางลงไปแบบนี้ เส้นหนึ่งอยู่ด้านหน้า เส้นหนึ่งอยู่ด้านหลัง อย่างนี้นะคะ จากนั้นก็จะหมุน หมุนเขาไปแล้ว เราก็พับลงไปด้านหลัง แบบนี้นะคะ เส้นต่อไปทำแบบเดียวกัน แบบนี้ค่ะ เอาวางลงไปแบบนี้ ด้านหนึ่งอยู่หน้า อยู่หลัง แล้วเราก็หมุนค่ะ หมุน แบบนี้ ทำจนหมดเลยนะคะ พอเราได้แบบนี้แล้วนะคะ ให้เราสอดเอาตัวนี้ สอดด้านล่างค่ะ สอดเข้าไปตามช่องเลยนะคะ สอดให้ได้แบบนี้ ทีนี้เราก็จับหัวจับท้ายค่ะ ลูดดึงดึงเขาเข้าไปนะคะ ให้เขาชิดๆกัน แล้วก็หมุน เราจะให้ฝั่งนี้อยู่ด้านในนะคะ อันนี้กูหมุนผิดทางเนาะ นี่เอาไว้ด้านใน ตรงนี้ ด้านนอกเขาก็จะเรียบนะคะ นี่นะคะ ทีนี้เราก็จะจับฝั่งทางด้านบนตรงนี้เข้ามาหากัน ส่วนตรงเหลือๆอย่างนี้เราเอาขึ้นข้างบนได้เลยนะคะ แล้วก็พับไปด้านใน อีกฝั่งหนึ่งก็เหมือนกันค่ะ พับไปอย่างนี้ ทีนี้ก็จับสองอันนี้มา แล้วก็พัน หมุน แล้วก็พับกลับไปด้านหลังนะคะ เราจะได้ลักษณะนี้ นี่คือด้านล่าง เสร็จแล้วค่ะ ทีนี้เราก็จะ โค้งๆเขาออก เอามือดันๆอย่างนี้นะคะ ให้เขาโค้งๆออก แต่ใครนะคะที่พอจับดูแล้วรู้สึกว่าปากตรงนี้เขาใหญ่ไปนิดนึงนะคะ ให้ทำอย่างนี้นะคะ จับเขาลูดเข้าหากันแบบนี้ นี่เราก็จะได้ปากที่เล็กลง แบบนี้นะคะ ก็ลองจับๆดูนะ เอาตามที่เราชอบเลย อันนี้เราก็พัน แล้วก็เอาเก็บ เข้าไปด้านในแบบนี้ค่ะ ได้แบบนี้แล้วเราก็เอาตัวเหรียญของเราใส่เข้าไปได้เลยค่ะ ใส่เข้าไปด้านใน ใส่ได้เยอะเลยนะคะ พอได้ตัวลูกแล้วทีนี้เราก็จะมาทำตัวของ ขั้วด้านบนตรงนี้นะคะ ใช้เขียวเขียวเข้มหรือเขียวอ่อนได้นะคะ ครูจะวัดเหลือความยาวประมาณสองข้อนิ้วให้วางลงไปกับ ตัวปากกาของเรานะคะ แบบนี้ แล้วก็พันหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า พอได้ห้าแบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะได้เป็นห้าอัน เราก็จะจับเขาสองอันนี้ มาม้วนหนึ่งที แล้วก็จับเส้นยาวนะคะ สอด เข้าไปในช่อง ให้เขามาโผล่แบบนี้ แล้วก็พันกันอีกหนึ่ง สอง ก็จะได้แบบนี้ค่ะ ทีนี้เราก็ จับเขา คลายออกมาแบบนี้ เราก็จะดันก้านด้านตรงนี้นะคะ ลงไปด้านล่าง ก็จะได้เป็นลักษณะนี้ พอเราได้แบบนี้แล้วเราก็หมุน หมุนนะคะ หมุนลงมาเป็นแบบนี้ จากนั้นก็บีบเข้ามาค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แบบนี้นะคะ แล้วก็จะทำให้เขาโค้งๆลงมานิดนึง เราก็ตัดออกไปสักเส้นหนึ่งนะคะ ตัดออกไปเส้นหนึ่งแล้วก้านก็ไม่ต้องเอายาว เอาสั้นๆพอนะคะ แบบนี้ ได้แบบนี้ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ตัวขั้วของเรา เราจะติดอย่างนี้ไปเลย หรือว่า ยิงกาวปิดปากนะคะ ยิงกาวใส่แล้วก็ปิดปาก ก็จะเป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ มังคุดของเรา ถ้าใส่ลายเข้าไปก็จะเป็นมะเขือได้เลยนะคะ ก็จะประมาณนี้ โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่รับชม เอาไว้เจอกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ